สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ เช้าวันจันทร์ กับบรรยากาศที่ชุ่มฉ่ำครับ เมื่อคืนฝนตกครับ เอา รองเท้าใครนี่ แต่น้อยรองเท้าใครนี่ พาแต่น้อยป่ะ โอ้ ลงก็ถอดรองเท้าไว้ด้วย
จกซ้ายจ้ะดิ
ฮะ
จกซ้ายจ้ะ
นี่แต่จีเตรนี่
เดี๋ยวขวาลงนอนเนาะ
แล้วก็ยายมาได้ไง นี่โยนี่โจ โยนโม ลงไปพี่ นี่ ดูสายหัวสั่น ลงเลย ไม่ต้องกลัว ไม่กลัวมันลื่นบ่มาเนี่ยผมลงเอง เดี๋ยวมันลื่น
ซูเปอร์เกตซูเปอร์เกตจะดูใหญ่กว่านี้ ลงตัวไหนตัวลง
ฮะ อะไรนะ
เดี๋ยวไปรับเอาคนนี้ไปรับ
เออเอาคันนี้แหละไปรับ เดี๋ยวผมลงเองเดี๋ยวมันลื่นจานโอ๊ต
กลัวครับผม
อันตราย
อันตรายครับ ลื่นแล้วขี้ดินทั้งนั้นเลย แล้วถ้าเกตลงครับคันนี้ยังไม่เคยขึ้นครับ แล้วก็ลงคันนี้เสร็จ ก็ไปรับ เจ้ามอมแมมนะไม่ใช่เจ้าวาเลนไทน์มาครับ ที่มันดังมาดังไอ้ตรงนู้นครับเพราะว่าไม่มีหัวอัดจระบีครับมันเลยดัง ผมว่ากลัวเลื่อนครับ เดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อนครับ เดี๋ยวไปรับน้องมีนามา ไอ้น้อง วาเลนไทน์ <coughs> จอดหน้าบ้านเลยนะครับ ดูคลิปไปชูชูบอกว่ามันสายขาดได้ไดชาร์จ <laughs> สายมันร้อยขาด <laughs> เออมันไปดูตอนใช่ไปทำคลิป
ฮะ ใช่ไหม เจอแล้วเหรอ
เจอแล้วสายมันขาด
เพราะอะไรทำไมอยู่มัน มันสตาร์ทไม่ติดเนาะ ไป เดี๋ยวเราไปรับเจ้าวาเลนไทน์กัน นั่งคุณปูนี่แหละไป เพราะว่าอยู่ อยู่มัน มันสตาร์ทไม่ติดเป็นไปไม่ได้หรอก เจ้าวาเลนไทน์สาย สายไดชาร์จขาด <coughs> โอ้ เปียกเปียก นี่อย่างวะนี่ อะไร
ไว้ตั้มแน่นอนพัง ไปทางนี้เลยไหมหรือว่า จะได้รู้ที่
ไหน
ฮะ
กลับเลย กลับดีกว่าอ้อม เลยเลย โอ้ ดังอะไรนะ ฮะ โอ้หมวก หมวกเปิงไม่สวยเลย แต่น้อยรออยู่นี่เด้อ โอ้ขนาดไม่ตีกรวยยังหอนอู้เลย
โอ้แต่ควันมากเลย
ฮะ
ควัน
ออกนู่นเลย ข้างหน้า
ฮะ ไหน
ออกแยกข้างหน้าแยกข้างหน้าแล้วน่ะ โอ้ตรงนี้ทำกำแพงไหม
เอาซีแพคเลยอ่ะ
ป๊าดอลังการแท้ โอ้ลืมเอาแว่นมา ปกติผมใส่แต่แว่นลืมวันนี้ลืมเอามาครับ โอ้ฝนตกมานี่อากาศเย็นสบายเลยครับ ท่าน แต่มันตกไม่แรงเท่าไหร่ไหม
ฝั่งนี้มันก็แรงล้อมันแรงฝั่งนู้น
บ่
ซื้อน้ำมันจนโอ้ย
แต่ตอนซื้อน้ำมันฝนตกแล้วนะ
เออ ตอนมาเพิ่งจะตกไล่ไปนี้
อืม เย็นสบายเลย อากาศเย็นสบายเลยครับ โรงเชือด เออเดี๋ยวเมื่อคืนผมมาแบบฝนด้วยครับแล้วคุณปู่ก็ไม่มีปัดน้ำฝนด้วย โอ้ มาแบบสุ่มมาเลยแหละ โอ้ เข้าเกียร์ดังโป๊ะ เข้าเกียร์ง่ายกว่าซูเปอร์เกตอีกเนาะ ฮะ
ซูเปอร์เกียร์ง่ายกว่าถ้ารู้จังหวะแล้วมันต้องสะบัดไปนิดนึงแค่นั้นเอง มันต้องสะบัดไปนิดนึงอ่ะ
นี่
เป็นล็อกของมัน
อันนี้เลยเข้าง่ายนี่เกลาะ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 เลยนี่ นี่ ไม่ต้องมีลมไม่ต้องมีอะไรครับ สดสดเพียวๆไปเลย ซูเปอร์เกตเอาออกยากครับเพราะว่า มันยาวไปหน่อย เอาคุณปู่นี่แหละวิ่งเอาใกล้ๆแถวนี้ เดี๋ยวไปรอชมอยู่ที่หน้างานเจ้าวาเลนไทน์กันนะครับ
เอ้น้องมอมแมม
ว่า เละแค่ไหนอะไรนะ
น้องมอมแมม
มอมแมม โอ้ จานโอตั้งชื่อให้ใช่ เศร้าโหดเลย เอามอมแมม ว่างั้น อ่ะเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีไม่เอาบางโอนกรุ๊ปเนี่ย เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ